สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็อาจารย์บรรจงนะครับผม ที่ อยู่ที่
อยู่โคราชผมอยู่โคราช
อยู่โคราชเป็นอยู่ที่ศูนย์ศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ลำลูกกาคลองสี่ครับ
ตัวจริงมาถึงมาหาผมถึงบ้านเลยนะครับที่ผมเคยพูดเรื่องงานวีซ่า
วัด
อี เจ็ด ครับผม อาจารย์มีอะไรก็ แนะนำได้เผื่อมีใครสนใจ
ก็ก็ต้องขอขอขอบคุณพี่สนองนะฮะที่
ครับผม
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นช่างตัวอย่างนะเป็นนักล่าเงินวอนเนาะ วันนั้นวันนั้นขำมากที่ที่คุยฟังเรื่องตอนไปอยู่อิสราเอล <laughs> ตอน
คุยหลายเรื่องมาก
ตอน ตอนไปแอบเขาอยู่ในร่องในดิน
อ่าอันนั้นเรื่องจริง
เออ ก็ถือว่าเป็นนักสู้ชีวิตคนหนึ่งผมเองก็เป็น คนทำงานต่างประเทศเหมือนกันครับผมไป ผมไปซาอุแต่สมัยยี่อายุยี่สิบสี่เนาะ
เออนี่ก็ผ่านมาแล้ว
อ่าตอนตอนนั้น
พ่อตาก็ไปมาแล้ว
สมัยนั้นก็เป็นสมัยรุ่งโรจน์ของของคนบ้านเราไปทำงานที่โน่นนะ
ครับ
แล้วค่าเงินก็ไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้นะบ้านทุกวันนี้เงินเฟ้อ
ครับผม
อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ตลาดตลาดซาอุก็เปิดก็จริงแต่ว่ามันก็ยังค่าแรงยังไม่จูงใจเท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่
นะ ผมกำลังจะเตรียมยื่นวีซ่าแล้วก็จะพา หมอนวดแผนไทยเนี่ยไปสักสี่ห้าคนไปลอง เอ่อ บ้านเราเลือกไปชิมลางนะลองลองไปดูตลาดว่าเป็นยังไง
ซาอุดิอาระเบีย
ใช่ใช่
โอ
เพราะว่าตั้งแต่รัฐบาลประกาศมาก็ยังไม่ได้เดินทางกัน
้
แต่ที่ที่ผมกำลังจะเตรียมไปก็คือเราเดินทางถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่เก็บคนงานเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ
แล้วค่าแรงก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่าแรงอ่า เก้าเก้าร้อยดอลนะก็ถือสามหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ต่อเดือนเดือนละสามเท่านั้นเก้าร้อยดอลเก้าร้อยดอลลาร์
สามหมื่นกว่าบาทอ่าก็คือจริงๆแล้วทำงานต่างประเทศเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือการออมเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีงานที่ที่มัน
สามหมื่นบาท ใช่
มีรายได้ต่อเนื่องเนี่ยแน่นอนแหละเราสามารถวางแผนชีวิตได้นะแต่ถ้าอยู่บ้านเราทำงานรายวันบ้างรายเดือนสองเดือนบ้างมันไม่ปฏิปต่อก็เป็นเบี้ยหัวแตกนะเก็บเงินก็เก็บไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ต่อไปแบบพี่พี่สนองเนี่ยโอ้โหเก็บเงินได้มโหฬารนะฮะ
ก็
<laughs> คือมันวางแผนชีวิตได้อะนะฮะ
<laughs> ครับครับ
ก็ก็ยินดีด้วยแล้วดีใจมากที่ได้มาเจอตัวเป็นๆวันนี้นะอันนี้คนดังนักล่าเงินวอน
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนตอนที่คุยกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปเกาหลีจะแวะไปเยี่ยมก็เกรงว่าจะไปแล้วมันจะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เวลามันจะไม่ตรงกัน นะ ก็เลยพอดีเห็นเห็นพี่น้องกลับมามาพักมาเมืองไทยมาภารกิจนี้ก็เลยอ้าวไหนๆก็อยู่ไม่ไกลกันแล้ว ใกล้กว่าที่จะไปเจอที่เกาหลีก็เลยแวะมาเยี่ยม ผมอ่าผมไป ไปทอดกฐินเมื่อเช้าที่พิมายที่โคราชแล้วก็เลยมานี่ก็ประมาณสองร้อยกิโลก็ไม่ไกลเท่าไหร่
โอ้สองร้อยกว่ากิโล
ครับ ครับ
เรื่องหลักๆก็คือตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือวีซ่า อี เจ็ด ใช่ไหมครับที่กำลัง
ฮะ
กำลังสอบสอบเสร็จหรือยังครับนี่
คือ อี เจ็ด ที่เราได้ได้ออเดอร์มาจากทางนายจ้างจาก Hyundai Heavy Industry ก็คือที่อูซานกับที่ซังโฮเนี่ยพันสามร้อยตำแหน่งนะ
พันสามร้อยตำแหน่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราสอบไปสองครั้งได้ไปหกร้อยกว่าแล้ว
อ๋อ
นะหกร้อยกว่าเนี่ยเราก็เร่งมากเร่งที่จะ ทำเอกสารเพื่อที่จะยื่นวีซ่าแล้วให้เดินทางไป ก่อนปีใหม่ให้มากสุดที่จะมากได้
ครับ
เพราะวันนั้นไปคุยกับทางกรมศุลที่ทูตเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่า เดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นการยื่นวีซ่าพวกนักเรียนนักศึกษา ฉะนั้นเราควรจะเร่งยื่นภายในเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับ
นะก็เลยคิดว่าจะเร่งเต็มที่ก็ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำมาเพื่อที่อยากจะให้แรงงานไทยบ้านเราไปทำงานแล้วก็ที่แน่ๆคือเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไปไปอย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ
แล้วก็ไปแล้วเนี่ยสามารถวางแผนชีวิตได้เพราะว่าค่าแรงก็แน่นอนแหละมันดีกว่าบ้านเรานะ
แล้วก็มีคนถามว่าวีซ่า อี เจ็ด นี่สามารถอยู่ได้กี่ปีก็มีคนถามผม
จริงๆวีซ่า อี เจ็ด เอ่อเอ่อที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันจะอยู่ได้สี่ปีเบื้องต้นนะสี่ปีนะ
ครับผม
พอครบสี่ปีก็อาจจะต้องมีการสอบประวัตินะว่าเรา ไปสร้างปัญหาอะไรสังคมให้กับบ้านเมืองเขาไหมนะถ้าเราประวัติดีก็ขอต่อได้เรื่อยๆ แล้วคำว่าต่อได้เรื่อยๆพอครบห้าปีปั๊บเนี่ย
อ๋อ
ก็ทำการสอบเพื่อที่จะขอเป็นพลเมืองถาวรที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
พี อาร์ ก็คือ permanent residential ก็คือเป็นเป็นวีซ่าถาวรเนี่ยอยู่ในเล่มพาสปอร์ตเราเราจะเดินทางเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้นะเหมือนเหมือนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ของดูไบเนี่ยผมเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้นี่เขาเรียกว่าวีซ่าถาวรนะครับ
เข้าออกได้ อ๋อ ครับผม
เหมือนเหมือนที่อย่างไม่อันนี้เป็นวีซ่าถาวรคือแบบเข้าออกได้แต่ที่ผมใช้วีซ่าอเมริกาสิบปีนี่ก็เป็นเป็นวีซ่าท่องเที่ยวจริงแต่ว่ามันไปได้เข้าได้ออกได้ตลอดไปในสิบปี
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
แล้วก็
ก็ก็ก็อยากจะเชิญชวน โดยเฉพาะพี่น้องอีสานบ้านเรานะครับที่เป็นนักสู้ชีวิตนะฮะบ้านเราก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับสภาพความเป็นอยู่แล้วก็ การทำเกษตรกรรมก็ต้อง ก็ก็ คือคือต้นทุนสูงมากทำแล้วมันไม่คุ้มกับการลงทุน
ใช่ ใช่
ที่เราทำทำกันส่วนมากก็ทำตามพ่อแม่พาทำกันทำทำกินเนี่ย
ใช่อันอันนี้ใช่ครับผม
ทำกินทำกุนจะทำอยู่ได้
ครับ
แต่ทำขายไม่คุ้มครับ
คือจะทำเป็นอาชีพนี่น้อยน้อยคนมากที่จะประสบความสำเร็จอันนี้คือคือความเป็นจริง
ไม่ได้ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนประเทศเกาหลีใต้เขาเขาเขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้
เขาคือจริงๆแล้วอย่างเกาหลีหรือญี่ปุ่นเขาคือเขามีการวางแผนที่ดีนะเอาแค่ระบบชลประทานเขาเนี่ยผมไปเห็นนะผมทึ่งเลยเพราะว่า
ครับ อืม
แค่คลองส่งน้ำนี่สูงกว่าระดับนาที่นา
ใช่
การที่จะเอาน้ำเข้านานี่ใช้สายยางเส้นเดียว <laughs> คือไม่มีต้นทุนเลย
ไม่ ไม่ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย ใช่
บ้านเรานี่ต้นทุนปั่นทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วพอเวลา พอเวลาสิ้นปีพอไปขายปั๊บนี่ดีใจนะได้เงินก้อนหนึ่งนะ
อืม
หาหารู้ไหมว่าตัวเองไม่เคยทำบัญชีต้นทุนเลยว่าค่าปุ๋ยค่าแรงตัวเอง
ใช่ นั่นแหละ
ค่าส่งค่าน้ำมันไม่ได้ไม่ได้จดเลย
ซื้อข้าวกินดีกว่า
โอ้ซื้อซื้อซื้อกินถูกกว่า
ซื้อกินถูกกว่า
นะ ผมผมเองผมมีที่นาที่พ่อแม่
อืม
มีมรดกให้ก็ยกให้ลูกหลานให้น้องไป
อ๋อ
ตัวเองซื้อกินดีกว่าว่าเราเรากินไม่เยอะเราก็ซื้อกินไม่เยอะด้วยนะ
ซื้อกินดีกว่า <laughs> อืม
จริงทุก
แล้วก็ คือคนที่จะสอบนี่ตอนนี้รับรับสมัครอะ
อ่าคิดคิดคือตอนนี้สอบไปสองรอบแล้วหกร้อยกว่าคนเนี่ยกำลังเร่ง
อะไรบ้าง มีมีช่างอะไรบ้าง
อ่าที่ที่เราสอบแล้วมีช่างช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมลักคอ
ฟลักคอนะฮะ ช่างเชื่อมฟลักคอก็จะมีเงื่อนไขก็คือต้องมีการ์ด test อย่างน้อยสองปีนะ
ครับ
พอเรามีการ์ด test ปั๊บเนี่ยแล้วก็มีใบผ่านงานสองปีก็จะได้สิทธิ์สอบเพราะว่าการสอบจะไม่เหมือนสมัยก่อนจะต้องมีการลงทะเบียนก่อน
ต้องลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียนโดยเจ้าหน้าที่จากสมาคมอู่ต่อเรือนี่เข้ามาเลยครับเข้ามาเพื่อที่จะมามาตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายที่กำหนดเอาไว้
อ๋อ
เท่านั้นยังไม่พอนะเจ้าหน้าที่ของตมนี่ก็มามาดูการสอบของเราด้วยนะครับ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่จากตมเมืองที่เราจะไปอยู่เจ้าหน้าที่ตมจากสนามบินอินชอนเนี่ยมามาดูเลยนะ
ครับ
ดูกระบวนการขั้นตอนว่าเราได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายกำหนดหรือไม่ อันนี้คือความยากในการดำเนินการแต่ถึงกระนั้นเราก็ทำได้ นะทำได้แล้วก็
อืม
พอสอบเสร็จปั๊บนะก็จะต้องเอาชิ้นงานเอ็กซเรย์แล้วเราก็ต้องเอ่อเอาเอาชิ้นเอ็กซเรย์เนี่ยมาออกใบ cert เพื่อไปยื่นขอวีซ่าเขานะกระบวนการจะเป็นอย่างนั้นก็คือจะแตกต่างไปจาก อี แปด อี เก้า นะครับ
อีเก้ามันมันก็แค่สอบสอบมันไม่เคยไม่ใช่ใช่สอบภาษา
ภาษาที่เน้นภาษาอันเน้นภาษาแต่ของเราไม่ได้เน้นภาษานะครับของเรา
สอบภาษา ไม่ไม่ได้สอบภาษาคือปฏิบัติ
เอาภาคปฏิบัติเอาฝีมือนะฮะ
เอาฝีมือคือคนต้องมีใบใบผ่านงานจริงๆและเราก็ต้องต้องเป็นเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ อ่าไม่ครับไม่ไม่จำเป็นเลยแต่ว่าเรามีมีคือจริงๆแล้วคนงานของเราส่วนมากประสบการณ์ต่างประเทศมาหลายประเทศแล้วนะแล้วก็เราเองก็เตรียมที่จะสอนภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีเบื้องต้นให้ก่อนที่จะเดินทางอยู่แล้วนะครับ
อืม แล้วครับผม
แล้วก็อีกอีกสองช่างที่ที่น่าสนใจสนใจมากคือช่าง ช่างพ่นสีพ่นทรายนะครับ
ฟังนะครับช่างพ่นสีพ่นทรายนะครับต้องต้องมีใบอะไรบ้าง
อ่า ช่างพ่นสีพ่นทรายเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่าถ้าหากว่าเอาเริ่มช่างช่างไฟช่างสีช่างสีก่อนนะครับช่างสีถ้าสมมุติว่าจบอ่า ปริญญาตรีมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อ่าตรงกับสายงานที่เขากำหนดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะ
อ๋อ
นะถ้าจบปตรีนะไม่ว่าจะคือจบสายเคมีสายอุตสาหกรรมนะที่เกี่ยวกับด้านงานสีการจัดการอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับผม
อันนี้ตรงเลยโดยไม่ต้องใช้ใช้ใบผ่านงานขออย่างเดียวให้วุฒิการศึกษาตรงตามที่เขากำหนดนะ
อืม ปริญญาตรี
อ่าปริญญาตรีแต่ถ้าไม่ถึงนั่นก็ใช้วุฒิปวสได้
แต่แต่ต้อง
แต่ปวสจะต้องมีใบผ่านงานห้าปีครับ
อ๋อนี่นี่นี่คือเงื่อนไขที่จะเป็น
นะ
ช่าง ช่างพ่นพ่นทราย
ช่างพ่นสีพ่นสีอ่าพ่นตาพ่นสี
พ่น พ่นพ่นทรายพ่นสีนะครับ
อ่า และอันหนึ่งช่างไฟฟ้าก็คล้ายๆกันก็คือถ้าเราจบอ่า
อ๋อ
ก็เรียกจบจบปตรีหรือวิศวกรด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาเงี้ยตรงเลยนะไม่ไม่ต้องมีประสบการณ์ครับขอขอให้มี
อ๋อ ช่างช่างสี
ไม่ไม่ช่างไฟฟ้า
โอ้ช่างไฟฟ้า
อ่า
คือจบมาโดยตรง
จบมาโดยตรงแล้วถ้าเป็นช่างไฟช่างไฟฟ้าบ้านเราถ้าจบปวสใช่ไหม
ครับผม
ก็มีใบผ่านงานห้าปีอย่างเงี้ยก็มาสมัครได้เลยนะครับแต่ว่าใบผ่านงานต้องเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเขาจะต้องคือเราเนี่ยจะต้องเอาไปให้ทาง
อ๋อ กงสุลอ่าอะไรนะที่
เริ่มจากกระทรวงแรงงานให้แรงงานรับรองนะแล้วก็ไปกงสุลที่บ้านเราที่แจ้งวัฒนะเนี่ยแล้วก็ไปให้ทูตเกาหลีเขารับรองให้แล้วก็ประกอบเอกสารเพื่อไปยื่นวีซ่านะครับทีนี้ในส่วนของ
อ๋อ อ๋อ
งานไฟฟ้าเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันก็มี มัน มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่รู้นะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติกันมาช้านานแล้ว เราเราใบผ่านงานเรามักจะเขียนคำว่า technician ซึ่งเวลาเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
คำว่า technician เนี่ยใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไปไฟฟ้าเนี่ยเราต้องใช้ใบผ่านงานนั้นโดยเขียนว่าเป็น electrician
อื
ก็คือเป็นช่างไฟฟ้านะครับ
มโดยตรง
อันนี้ก็เป็นในแง่ของด้านเอกสารคือมันต้องถูกต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดอะนะทุกอย่างที่กำหนดเนี่ยไม่ใช่ผมกำหนด
ทางทางทางนู้นเขากำหนด
ไม่ใช่ไม่ใช่นายจ้างกำหนดไม่ใช่นายจ้างกำหนดนะ กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้น
อ๋อกฎหมาย
อ่า
ตามกฎหมาย
ใช่ครับของตมเขียนไว้อย่างนั้นครับ
อื ม
ก็ก็คิดว่ากำลังเร่งเพื่อที่จะ เอ่อวีซ่ามาเนี่ย เอ่อผมก็ไปเจรจากับทาง ทางทูตเอาไว้แล้วนะครับว่า ถ้าวีซ่ามาเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาเรายื่นวีซ่าเกาหลีก็ใช้เวลาสิบสี่วัน
ครับ
นะแต่ว่าเนื่องจากว่าภาครัฐและก็นายจ้างต้องการมากเลยต้องการให้คนงาน รีบไปเขาก็ทำหนังสือเร่งรัดมาทางทูตเพื่อจะให้เวลาสั้นกว่านั้นอีกนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือทางทางเนื่องจากว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้คนนะ
ครับผม
ทางไอ้ เรียกอะไรนะทาง ทางภาครัฐเองก็เข้าใจก็เลยจะยอมที่จะให้ มอบหน้าให้ผมเนี่ยไปยื่น ยื่นแทนคนงานให้นะคือผมเองก็พยายามอำนวยความสะดวกทุกอย่างเพื่อจะให้คนงานให้เสียค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดที่จะน้อยได้ครับ
ส่วนอายุเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุนี่เริ่มตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้าครับ
โอ้อายุถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับเนี่ย
ตอนแรกเขาให้เขาให้ เขาให้เท่าไหร่นะให้ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า
โอ
แต่ผมบ้อกเฮ้ยคนบ้านเราห้าสิบยังทำงานได้อยู่เลยปึงปังกันเลย
อืม
ผมก็เอาตัวอย่างคนงานที่อยู่ในประเทศทางยุโรปมาให้ก็ดูว่าเนี่ยคนของเราห้าสิบห้ายังทำงานอยู่เลยเขาก็เลยขยับขึ้นมาให้ถึงสี่สิบเก้า
อืม
ก็เป็น เป็นหนึ่งโอกาสเป็นเป็นเป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันยังติดขัดอยู่นี่เดี๋ยวผมจะบินไปพร้อมกับคนงานชุดแรกเพื่อไปนั่งเจรจากับทาง กระทรวงยุติธรรมอีกว่าทำยังไงเราจะตีกรอบให้มันแคบลงเพื่อเราทำงานง่ายขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็ก็อยากจะฝาก ข่าวคราวเรื่องงานดีๆเงี้ยไว้กับช่องของนายช่างสนองนะครับ
สนองวรรณษาครับผม
เพราะพี่สนองก็ก็มีคนติดตามเยอะมากแล้วก็ผมเองก็ชื่นชมนะครับที่เป็นเป็นเพื่อเป็นคนเป็นนักเสียสละนะฮะเป็นคนจิตอาสา
ครับผมขอบคุณครับ
มีเรื่องราวดีๆก็มาแจ้งข่าวให้ ญาติพี่น้องโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเราได้รับทราบกัน แล้วเร็วๆนี้ก็ได้ข่าวว่าจะทำงานให้กับสังคม
ครับ
แรงงานไทยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับมีอะไรที่เราจะประสานกันได้ก็ด้วยความยินดี
ครับผม ครับผมครับผม
นะยินดี ผมเองผมก็ดูแลในส่วนของ เป็นที่ปรึกษาของสมาคมจัดหางานไทยไปต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็น